เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครได้ลงพื้นที่ตำบลท่าจีน อำเภอเมืองสมุทรสาคร เพื่อมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ โดยได้จัดขึ้นที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลท่าจีน มีนายนริศ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธาน พร้อมด้วยนางสุพิญญา นิรามัยวงศ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร นายบรรพต จันทรวงศ์ ปลัดจังหวัดสมุทรสาคร ร้อยตรีประพันธ์ ถึกสกุล นายอำเภอเมืองสมุทรสาคร ดอกเตอร์รังสรรค์ เจียระนัย นายกเทศมนตรีตำบลท่าจีน ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองสมุทรสาคร สส กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องถิ่น และภาคเอกชนเข้าร่วมค่ะ โดยในพื้นที่อำเภอเมืองได้มอบถุงยังชีพจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ชุด คือในพื้นที่ตำบลท่าจีน จำนวน เก้าสิบห้า ราย และตำบลบางยะแพรก จำนวน สามสิบห้า ราย อีกทั้งยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนผู้สูงอายุถึงบ้าน จำนวน สอง รายค่ะ พร้อมมอบเงินและถุงยังชีพเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้สูงอายุได้มีแรงกายและแรงใจที่แข็งแรงค่ะ นางสุพิญญา นิรามัยวงศ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครกล่าวว่า เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครเป็นองค์กรการกุศลที่ทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบสาธารณภัย บรรเทาทุกข์ราษฎรที่เดือดร้อน ส่งเสริมกิจการยุวกาชาด อาสากาชาด รับบริจาคโลหิต ดวงตาและอวัยวะค่ะนอกจากนี้ยังดำเนินกิจการด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิตงานพระราชดำริ โดยจะต้องดำเนินกิจกรรมในเชิงรุกให้ครอบคลุมทุกพื้นที่และทุกกลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครได้ประสานอำเภอให้สำรวจประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนในการดำรงชีพด้านต่างๆ โดยปรากฏว่าในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครยังคงมีผู้ยากไร้ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านต่างๆอีกเป็นจำนวนมากค่ะ เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครจึงเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพของประชาชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร จึงจัดทำโครงการกาชาดให้การสังคมสงเคราะห์ มอบถุงยังชีพบรรเทาทุกข์บำรุงสุขปวงประชา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตประจำวัน และบรรเทาความเดือดร้อนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ